ถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับโอ๊คอู่ศรีราชานะครับวันนี้เรามากันในกิจกรรมนักขับมือทองนะครับผมเป็นกิจกรรมดีๆของ isuzu ตรีเพชรนะครับจะเฟ้นหานักขับรถบรรทุกจากทั่วประเทศ เพื่อชิงเงินรางวัลรวมมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในรอบของรอบคัดเลือกจังหวัดชลบุรีเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศภายในงานเป็นไงบ้างเดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันกันนะครับผมเริ่มจากพี่ข้างหลังนี้ผมก่อนเลย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอันนี้พี่มาจากบริษัทอะไรนะครับ
สิริอินเตอร์ครับ
เป็นตัวแทนใช่ไหมเป็นตัวแทนแข่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นตัวแทนไป
ตื่นเต้นไหมพี่
ไม่เท่าไหร่
ครั้งที่เท่าไหร่นะครับ
มาครั้งแรกครับ
มาครั้งแรกนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวต้องไปอบรมเนาะ
ครับ
ต่อไป
ครับผม
นะครับผมมีมีเตรียมตัวมีฝึกอะไรบ้างเนี่ยพี่
ก็มีพี่เขาเคยมาก็ train กันมาอยู่นิดหน่อยเพราะเขามาบ่อย
อ๋อ โอเค โอเคนะครับผมก็ขอให้พี่โชคดีในวันพรุ่งนี้แล้วกันเอ้ยพี่มาแข่งเป็นตัวแทนของอ่าประเภทไหนเนี่ย
ครับผม
รถประเภทไหน
อ่าเป็นหัวลากครับ
อืมโอเคนะครับผมเป็นสิริอินเตอร์เนาะ
ครับผม
ขอให้โชคดีนะครับพี่โอเคครับขอบคุณครับครับภายในวันที่เจ็ดเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากจะไปแข่งจริงกันวันที่สิบแปดพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวไปรอดูกันดีกว่าครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล
ครับผม
รวมมูลค่าหนึ่งล้านบาทไปได้ในกิจกรรมในครั้งนี้
สุดยอดรถบรรทุกต้อง
เอาแล้วนะครับเราตอนนี้เราอยู่กันที่สนาม ทดสอบการแข่งขันของพวกพี่ๆนักขับมือทองแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศกันครับเมื่อกี้เราก็ผ่านพิธีเปิดกันไปแล้วนะพิธีเปิดก็ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่เลยรู้สึกว่าปีนี้จะเป็นปีแรกของมาตรฐาน Euro Five ด้วยนะครับผมที่เพิ่งออกมา เราจะแบ่งกันเป็นสองสองสายพวกพี่ๆนักขับอ่ะก็จะมีสายเป็นลากพ่วงกับสาย ตัวหัวลาก นะครับผมผมก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมรอบๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะคว้ารางวัลหรือว่าคว้าแชมป์ในรอบของชลบุรีไปได้นะครับเพื่อไปเจอกันที่สนามบีสโตนรอบใหญ่ชิงเงินมูลชิงเงินรางวัลมูลค่าหนึ่งล้านบาทรวมนะรางวัลรวมมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ ขอถามความรู้สึกวันนี้หน่อยครับว่าพอใจในผลงานตัวเองไหมครับ
ก็พอใจครับตื่นเต้นไปหน่อย
พอใจครับผม พอใจครับ
อ่างานวันนี้เป็นไงบ้างครับในการจัดงานวันนี้นักขับมือทองครับเป็นไงบ้าง
ครับจัดดี
ดีครับ ได้รู้ทักษะตัวเองหน่อย เรา
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
การแข่งขันวันนี้ก็ถือว่าเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรารอกันอีกหนึ่งอึดใจเท่านั้นค่ะค่ะ คุณชาตรีนามเจริญ จากบริษัทชายพัฒน์ทรานสปอร์ตจำกัดค่ะทำคะแนนไปได้ เก้าสิบจุดห้า คะแนนค่ะ
สุดยอดนะครับผม
กองเชียร์เยอะมากนะคะเมื่อกี้
ได้แล้วนะครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญท่านเจ้าของกิจการค่ะ บริษัทชายพัฒน์ทรานสปอร์ตจำกัดขึ้นมารับมอบรางวัลเช่นเดียวกันค่ะ โดยท่านเจ้าของกิจการนะคะ จะได้รับบัตรกำนัล isuzu มูลค่า แปดพัน บาทค่ะ
อ่ามีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
โอ้ย ฉีดนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอแสดง
หมายเลขหมายเลขอะไรครับ หมายเลขศูนย์หกครับผมคุณทวีวัฒน์วงศาจากบริษัทสิริมีชัยโลจิสติกส์จำกัดนะครับทำคะแนนไปได้เก้าสิบห้าคะแนน
คะแนนสูงมากๆเลยนะคะ เก้าสิบห้า เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ
สุดยอดนะครับผมโอ้โห เนี่ยคือแชมป์ของเรานั่นเองนะครับและจริงๆเลยนะครับสำหรับในรุ่นหัวลากนะครับ
ใช่แล้วค่ะเกือบ
เรายังเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนนะครับสำหรับการเตรียมตัวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศที่กรุงเทพนะครับในวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ ห้า ตุลาคมค่ะ
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอย่าง แน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่เข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับท่านเจ้าของกิจการด้วยนะครับ
อ๋อมีการเตรียมตัวไงครับทำให้พี่ได้แชมป์ในวันนี้
ครั้งที่แล้วผมได้ที่สองครับแต่ ครั้งนี้ผมก็ปรับเตรียมตัวมา ให้ได้ เข้ารอบที่หนึ่งครับ
บอกความรู้สึกเกี่ยวกับงานกิจกรรมนักขับมือทองหน่อย
สนุกครับมี ประสบการณ์มากขึ้น ได้เข้าร่วมนักขับมือทองครับ
โอเค ขอบคุณครับของขวัญนะพี่ ไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจ